เสร็จจากทำนาก็ทำเท้า
ทำเท้า ทำอะไรนะพี่
ทำเท้า
ไอ้ทำเท้านี่เป็นยังไง
ทำเท้าคือแรงเรื่องเพื่อน
อะไรนะครับ
แรงเรื่องเพื่อน ไม่ใช่แล้วหันร้องเพลงเจ็ดดูเคยให้รางวัลด้วยมึง
โอ้นี่นุค่อยโดน
น้อยโน่เลยที่ โอ้โหอย่าจึงเลยที่
ค่อยมาก
หน้าปุ้ยมาจริงเลย
ถอย
นัวหน้าว่าอยู่อะไรมาควักในนั่งเลวนะ
เออเลยที่เคยมาน้อย
โอในขณะที่สนทนา กล่าวปาตี ในขณะที่สนทนากล่าวปาตี ขณะนี้ยงใจ ได้ลัดมาใจดงเยอะ ยินจงปีสนทนามาแต่ไกล อยากเข้าไปตามดู เพราะผมนี่อยากรู้ความ
เออสวัสดีครับพี่ทั้งสอง สวัสดีครับพี่ทั้งสอง
ฮะหวัดดีนะ น้องมาเจ็บแล้วไหนเนี่ย
อะไรเด็กครับ
ว่าน้องมาเจ็บแล้วไหน มาเจ็บประนุเออมาเจ็บประนี้ มาเจ็บแล้วไหนเนี่ย
พูดดังๆหน่อยครับผมฟังไม่ชัดเลย
ว่าพี่ถามว่าน้องนี่มาแต่ปลาไหน มาแต่ประนุเออมาแต่ประนี้ มาแต่ประไหนเนี่ย
ดังๆสิครับผมฟังไม่ชัดเลย
ว่าพี่ถามว่าน้องนี่มาแต่พระหน่อย ให้ด้วยเลยกวางงูตึงยังไงเนี่ย
ขอโทษนะครับผมฟังไม่รู้เรื่องเลยเออสวัสดีครับพี่คนข้างหลังอ่าครับสวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับผมชื่อเทงครับ อ๋อชื่อเทงครับชื่อสั้นดีนะพี่นะสั้นน้องแต่ว่าตืบ
ให้ได้
มึงมาเข้าใจล้มไปนะ แล้วพี่คนข้างหน้านี่ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่อหนูครับ
อะไรนะ
ชื่อหนูครับ
ชัดๆเลยครับ
ชื่อหนูครับ
ไอ้ไร
เด็กนี่แถมเด็กบ้านเราเด็กกรุงเทพ ต้องเล่นอะไรนอนนอนลิ้นนวล
เออพี่เท่งครับครับพี่คนข้างหน้าเขาชื่ออะไรครับชื่อหนุ่นนุ้ยครับ อ๋อแล้วทำไมไม่บอกล่ะพี่ไปชื่อหนุ่นนุ้ย
บอกแล้วว่าชื่อหนู
แล้วกูปล้ำนักหน้าหัวโกแต่แล้ว มึงแลกไอ้ดีมึงเล่นน้องเบ้านี่บุคลิกการแต่งเนื้อแต่งตัวฮะ ไม่ใจคนธรรมดาฮะมึงแลกไอ้เดียนนะมึงนี่กูว่าน้องเบ้านี่อาจจะเป็นหน่วยงานข้าราชการฮะแต่ก็ส่งมาดูแลหมู่บ้านที่กำลังได้รับความเดือดร้อนฮะโอ้แต่ด้วยกูว่าไอ้น้องเบ้านี่ไม่กระเทยตำปือก็ต้องกระเทยตำบล มึงแลกไอ้ดีนะมึงแลกเบื่อๆก็ไปแต่เรา เออก็ตามเรื่องก็ตอบไปตรงๆไปเลย เออพี่ครับ
ฮะ
เออตรงนี้เขาเรียกกันว่าหมู่บ้านอะไรเหรอครับ
อ๋อที่นี้เขาเรียกกันว่าหมู่บ้านทุ่งไผ่ล้อมฮะ
อ๋อหมู่บ้านทุ่งไผ่ล้อม
ฮะ
เออโตไปปนนั่นเลย แล้วคนในหมู่บ้านนี้มีอาชีพอะไรครับ
มีอาชีพทำนา
อ๋อมีอาชีพทำนา
ฮะ
บ้านพี่มีนาหรือเปล่า
ตอนนี้มกราเลย
ไม่ครับผมถามว่าบ้านพี่มีนาหรือเปล่า
นั้นเลยตอนนี้มกราเลย
ไอ้ไร
เดือนพร้อมไอ้เต็งบ้านกูบ้านมัน อ้าวว่ากูมือหน้าโบนี่ยี่เป็ดมกราเลย
ไม่ครับผมถามว่าบ้านพี่มีนาทำหรือเปล่า
โอ้ยยังครับขอโทษครับ
อืมก็ทวด
เออขอโทษครับเราเห็นแม่มกลางมั่งตายมั่งออกเล่าพลกู
อ๋อมีอาชีพทำนา
ฮะ
ตอบไม่ตรงตรงเนี่ยนะ แล้วการทำนาของพี่เป็นไง
เป็นรวงฮะ
ถูก แหม่มทำนาเป็นไรมันเปล่าพลู
เห็นว่าเจ้าไม่สูงหลายเปรต
แล้วการทำนาของพี่นี่พอกินไหมครับ
บางปีก็พอกินบางปีก็ไม่พอกิน
ทำไมเหรอครับ
ถูกบางปีน้ำท่วมนาแล้วข้าวเสด็จสวรรคตหมดเลย
ไอ้คำว่าตะวันกดก็ไว้ใจกับเจ้ากับนาย
นี่กูใจกับเจ้ากับนายนะ
บ้านมึงกินเจ้าเหรอ
เออแต่บ้านกูกูดำเนียวลงมาเลยตะคุ้มหนึ่ง กินเจ้าในบ้านกู
โอ้อย่างนั้น
ฮะ
แล้วเสร็จจากตำนาพี่หนูนุ้ยทำอะไรครับตอบไม่ตรงเลยตอบไม่ตรง
อ๋อเสร็จจากตำนา
ครับพี่หนูนุ้ยทำยังไง
เสร็จจากตำนาก็ทำเท้า
ทำเท้า ทำอะไรนะพี่
ทำเท้า
ไอ้ทำเท้านี่เป็นยังไง
ทำเท้าคือแรงเรื่องเพื่อน
อะไรนะครับ
แรงเรื่องเพื่อน
ไอ้แรงเรื่องเพื่อนนี่เป็นยังไง
คือแรงนางเพื่อนพอรุงกันตึงก็ไปนั่งตำดันนุ่มจีน หรือนางตำดันโกปี แล้วก็แรงแล้วเอออีสาวนัววันนั้นเล็กขึ้นมามันตามพวน นั่นเรียกว่าชุนเปล่าเราเลยเออเออเออ
ตากูทำเป็นแต่ลั่งแกใจกูแล้วเลย กูทำปนันนเดียวล่าคนลั่งไม่อ่านใจ มึงจำนะปุ่นแกรือที่นี่ตาตกเป็นเบี้ยล้างแหลมใจตาย เดินทางด้วยความโชคดีเปแก่พระชนะแก่มัน
สาธุเจตนาจารย์และพี่ปุ่นแกกับพี่เปียกละจ๊ะ
โบนี้วันอยู่ในวัดนะตื่นไปแต่เพียงลำพัง
เจตนาจารย์
อืมที่นี้วันนี้ตื่นจะต้องไปลูกนะเพื่อที่จะแก้ไขปริศนาในชีวิตของเธอ ตื่นจำมาลูกถ้าตื่นพบกับความรักนี่ตื่นจะไม่สมหวังในความรัก
อ้าวทำไมเดี๋ยวจะท่านอาจารย์
มันเป็นปริศนาชีวิตลูกนะ ที่ตื่นจะต้อง ค้นหาโดยตัวตื่นเอง
จัดท่านอาจารย์
อ่ะไปลูก
ลาท่านอาจารย์ก่อนแล้วไปก่อนนะจ๊ะพี่ปุณแก้ว
โชคดีกับน้องกีบุญ
พี่เปียกน้องไปก่อนแล้วก็ให้ผมโชคดีจ้ะ
แล้วปลื้อไหวพ่อน้องวิ่งไหนไป
แล้วเรื่องไรไหวพ่อให้เพื่อนหรอ
อ๋อ เปรตอยู่พลันโย ที่นี่นายพูนแก้วนายเปียกบูทูต้องคุณไปตั้งพาลังวัดนะ เสร็จเรื่องแล้วก็มาตักเนี่ยที่กลางรุงตำเสียกัน แต่ตักจะพอนายพูนแก้วนั้นนายเปียกอย่ามันตำ ใช่ วันก่อนพอใจตักยากุดมันแล้ว กุดหยอกหยอกเอว แล้วมันกุดลอยเปียกอาจารย์ใจแจ๊กยา
ตากูทำเป็นแต่ลั่งแกใจกูแล้วเลย กูทำปนันนเดียวล่าพุ่นลั่งไม่อันใจ มึงจำนะปุ่นแกหรือที่นี่ตาตกเป็นเบี้ยหลางแหลมใจตาย
เบี้ยหลางไหนเปียก นะไปเสร็จเรื่องเสร็จแล้วมาปปตีกุด ไปเปียกไป แค่ไปตั้งป้าเออไปคนแรงแล้วคนแรงแล้วเออลูกกูกันรับกันอย่าได้ใจเลย ซอยตากลองอย่าตรงไปเลยเคยที่รับมั้ง อันเออ มือบุงมือจริงก็เหมือนบุยตายนี่บุญ ซอยตูตีตูตีมันมาเหี่ยวใจจังที่ รับกันหมดแล้ว
รับหมดแล้ว
แต่กูไม่จริงเพียงเออลูกกูรับกับกูมาแต่กลุดโอ้นั่นเออ บางนั่งไม่นลูกกูรับก็สัตว์กับมากมังตุบกับรูปมัง แต่กูไม่ก็หมดกูแต่ทำลูกกูเพราะนั้นไม่ทำพูด
ร้อย
มันทำเบลอเบลอไปจ้าก็ไม่ตีเครื่องได้หนังเล่นเปรตอยู่แต่สวนเลยอ๋อ ฮันเออกูไม่รบลูกกูก้องไอ้ตายก้องเออ นี่กูแต่งเพลงไว้ลูกกูเพลงเพลงไรกูร้องให้ฟัง <coughs> จะหลับตาลงไปได้อย่างไร คุณใจนั่งหลับ
มือจริงมือตับมันหลับพร้อมกัน
เหล้าขาวเจ้าภาพมันขอ ไม่พอหรือนั้น
ตั้งแต่กลางวันไม่ตันขึ้นโรง
มันหลับกันจังในหนังปวดหัว ค่าตัวเต็มชาติ
ตาขาดจากบาทมันหาว่าโกง
กีตาร์คีย์บอร์ดเขาเพี้ยนหัวเวียนตั้งรุง
มือจริงมือบงและลักแกงเจ้างาน
หันมองไปแล้วมือปีเป่าดีก็พอแข่งได้
ตั้งปีกินเหล้าตั้งนานช่องนาน
มือกลองก็ลงไปขี่
คู่นี้รำคาญจะสัตว์กับควานก็ทำไม่ได้
ชะงักค่าตัวก็กลัวจะเสีย
กลัวเมียมันด่า
เราให้ราคา
หกร้อยน้อยไป
แต่คืนเราบนจูจี
มันไม่ตีเครื่องง่าย
หลับได้หลับไป
มือโบ้งหัวดอง
แล้วใจไม่ว่าตั้งหมด
ว่าตั้งเม็ดกี่ตีนะลงบนกู
เออจริงมามา